บริษัทวินเนอร์นอกจากจะให้สุขภาพที่ดีแล้ว บริษัทวินเนอร์ยังให้รายได้ที่ดีกับสมาชิกทุกคน เพียงแต่ทำดำเนินธุรกิจแบบง่ายๆกับบริษัทวินเนอร์ บริษัทเรามีความมั่นคงนะครับ มีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจ มีความมั่นคงในเรื่องของผลิตภัณฑ์อย่างดี ปัจจุบันอีกไม่นานนี้ บริษัทวินเนอร์เราจะมีบ้านหลังใหม่นะครับที่ถนนวิภาวดีตรงข้ามกับฐานทัพอากาศกองทัพไทยนี่เองนะครับจะมีบ้านหลังใหม่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ไปปรับเปลี่ยนพื้นที่แล้วจะสร้างตึก ซึ่งจะมีห้องประชุม จะมีทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นบ้านหลังใหม่ เป็นความมั่นคงและมั่งคั่งสำหรับการดำเนินธุรกิจ วันนี้ เพียงแต่ใช้ดีแล้วบอกต่อ เท่านี้เองฮะหลักเกณฑ์ง่ายๆของธุรกิจเครือข่ายขายตรง ใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับง่ายๆการดำเนินธุรกิจจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่ดีของบริษัทมีมากกว่า สามสิบ รายการ แต่วันนี้ที่พูดตรงนี้ก็คือพยายามจะเอาตัวพระเอกเอาตัวเด่นๆให้ท่านได้รู้จักก่อนเพราะผลิตภัณฑ์เอโดซีเนี่ยเรารู้จักกันมานานถึง ห้า ปีละเอโดซีออกซิเจนน้ำขวดหนึ่งราคาขายปลีกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ราคาสมาชิกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพียงแต่ท่านทำบัตรส่วนลดก่อนหรือที่เราเรียกว่าบัตรสมาชิก หนึ่งร้อย บาทต่อปี ท่านก็สามารถที่จะซื้อสินค้าดำเนินธุรกิจครับกับบริษัทได้ และก็จะได้รับผลประโยชน์ของบริษัทมีการอบรมมีการสัมมนาและที่สำคัญก็คือใครที่ชอบเที่ยวนี่อยากกระพริบตาเลยเพราะเรามีโปรโมชั่นพิเศษเราท่องเที่ยวกันปีละแปดประเทศและเป็นการท่องเที่ยวแบบง่ายๆนะครับเพียงแต่วันนี้ท่านเข้าร่วมดำเนินธุรกิจกับบริษัทสมัครหนึ่งร้อยบาทต่อปีเตรียมสำเนาบัตรประชาชนและหน้าบุ๊กแบงก์ของธนาคารนะครับเป็นธนาคารพาณิชย์ใช้ได้เลยนะครับการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทเราเข้าร่วมด้วยสี่วิธีการด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเพียงแต่ท่านสมัครหนึ่งร้อยบาทแล้วซื้อสะสมให้ได้ ห้าขวดหรือหนึ่งร้อยคะแนนเพราะหนึ่งขวดเรามีคะแนนอยู่ที่ยี่สิบคะแนนถ้าตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่ง M หรือหนึ่งร้อยคะแนนเราสามารถที่จะได้เงินจากการจับคู่จ่ายในแผนไบนารี่สูงสุดถึง ห้าพัน บาทต่อวัน อยากได้มากกว่าวันละ ห้าพัน เราทำคุณสมบัติส่วนตัว มากขึ้นไปอีกนิดนึงขยับเข้าไปเป็นสองร้อยคะแนนส่วนตัวท่านสามารถจะรับเงินคู่จ่ายได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาท อยากได้มากกว่านี้ก็อัปเดตตัวเองสะสมคะแนนขึ้นไปเป็นคะแนนส่วนตัวที่สามร้อยคะแนนท่านสามารถจะได้เงินจากการจับคู่จ่ายระบบไบนารี่วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและสูงสุดตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสี่ร้อยคะแนนส่วนตัว สามารถที่จะได้เงินจากการจับคู่จ่ายสูงสุดถึงวันละ สองหมื่น บาท ตั้งแต่ขวดแรกจนถึง ขวดที่ยี่สิบหรือตำแหน่งสุดท้าย เราไม่ทันให้ท่านลำบากใจเพราะเราสามารถซื้อสะสมได้นะครับโดยไม่มีกำหนดเวลาเห็นไหมฮะหนึ่งขวดจนถึงยี่สิบขวดก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดเมื่อใครก็ตามที่ขึ้นตำแหน่งสูงสุดละนะฮะก็จะมีพิเศษอ่ะลองดูง่ายๆของแผนการตลาดทราบวันนี้สมมุติว่าตัวเรานะครับ ตำแหน่งอยู่หนึ่งร้อยคะแนน ถ้าเราได้นำเรื่องดีๆที่เราได้ใช้ดีแล้วไปบอกต่อเช่น ไปบอกต่อในหนึ่งอยู่ด้านซ้ายไปบอกในสองอยู่ด้านขวาและในหนึ่งในสองเขาก็ซื้อคนละห้าขวดเหมือนกันก็คือหนึ่งร้อยคะแนนถ้ามีหนึ่งร้อยคะแนนด้านซ้ายหนึ่งร้อยคะแนนด้านขวาภาษาการตลาดบอกว่าหนึ่งคู่แบบนี้โอนเงินให้ท่านบริษัทจ่ายเงินท่านห้าร้อยบาทนะครับซ้ายหนึ่งร้อยคะแนนขวาหนึ่งร้อยคะแนนท่านรับเงินไปห้าร้อยบาท แล้วในหนึ่งก็เห็นว่าง่ายหลังจากกินดีใช้ดีแล้วเพียงแต่บอกต่อคนที่เราปรารถนาดีกับเขาอยากให้เขามีสุขภาพดีในหนึ่งก็ไปบอกคนสองคนไปบอกในกอไปบอกในขอกอกับขอซื้อคนละหนึ่งร้อยคะแนนก็คือคนละห้าขวดคนละห้าขวดอย่างนี้ในหนึ่งได้ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกัน ในสองทำเหมือนกับในหนึ่งเขาไปบอกในคอควายกับในงองูสองคนนี้ก็ซื้อคนละร้อยคะแนนก็คือคนละห้าขวดห้าขวดด้านซ้ายห้าขวดด้านขวาในสองรับไปห้าร้อยบาทเช่นเดียวกัน ฉะนั้นส่งผลถึงตัวเราว่าเราจะมีคะแนนอยู่ด้านซ้ายสองร้อยคะแนนด้านขวาสองร้อยคะแนนแบบนี้ได้สองคู่เราก็จะได้ถึง หนึ่งพัน บาทหลายคนบอกอ้าว ก็เมื่อตัวเราไม่รู้จักกอไม่รู้จักขอไม่รู้จักคอไม่รู้จักงอแล้วได้อย่างไร ตอบว่าเพราะเราไปแนะนำในหนึ่งไปแนะนำในสองถ้าไม่มีในหนึ่งในสอง ก ขอคองอก็คงเข้าร่วมธุรกิจกับเราไม่ได้ฉะนั้นนี่คือองค์กรของเราทั้งหมดไม่ว่าใครจะซื้อเท่าไหร่ซื้อหนึ่งขวดซื้อสามขวดสองขวดเรานับคะแนนรวมกันหมดเลยด้านซ้ายสมมุติว่ามีสี่ร้อยคะแนน นะครับด้านขวามีสามร้อยคะแนนแบบนี้เราก็จะจับคู่จ่ายกันนะครับจับคู่จ่ายกันได้ทั้งหมดก็คือ สามคู่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหมฮะและจะเห็นว่าคะแนนด้าน ซ้ายยังเหลืออยู่หนึ่งร้อยคะแนนเมื่อมีการซื้อซ้ำมีการซื้อเพิ่มหรือมีสมาชิกใหม่ด้านขวาอีกหนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนที่เกิดใหม่จะไปจับคู่กับหนึ่งร้อยคะแนนที่มีอยู่เดิมก็รับไปอีกห้าร้อยบาทอย่างนี้สรุปว่าถ้าตำแหน่ง M หนึ่งร้อยคะแนนท่านสามารถที่จะได้จับคู่จ่ายรายวันได้สูงสุดถึงวันละ ห้าพัน บาทต่อวันก็คือจะได้สูงสุดถึงเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อยากได้มากกว่าเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ท่านก็ทำคุณสมบัติส่วนตัวให้เป็น สองร้อย คะแนนแบบนี้นะฮะ สองร้อย คะแนนเราจ่ายสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน และก็จะได้สูงสุดถึงเดือนละ สามแสน บาทนะครับหนึ่งรหัสเราก็สามารถทำได้ถึง สามแสน บาท อยากได้มากกว่าเดือนละ สามแสน ทำคุณสมบัติส่วนตัวเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับหนึ่งร้อย คะแนนก็สามารถที่จะมีเงินรายได้ต่อวันสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ฉะนั้นหนึ่งเดือนก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งเดือน ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งคะแนนที่ สี่ร้อย คะแนนที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สามารถที่จะทำเงินคู่จ่ายวันหนึ่งสูงสุดถึง สองหมื่น บาทต่อวันนะครับก็แสดงว่าหนึ่งรหัสก็สามารถที่จะได้เงินสูงสุดถึงเดือนละ หกแสน บาทต่อหนึ่งรหัสและถ้าใครที่สะสมตำแหน่งขึ้นไปที่ สี่ร้อย คะแนนส่วนตัวที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม บริษัทยังมีพิเศษอีกจะให้รหัส วี ไอ พี ให้ท่านมาอีกหนึ่งรหัสแล้วถ้ามีการแจงยอดผ่านรหัส วี ไอ พี ของเรานี้บริษัทจะคิดให้ พี วี ละหนึ่งบาทหรือขวดหนึ่งมี ยี่สิบ คะแนน ยี่สิบ พี วี ก็คือพูดง่ายๆได้ขวดละ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับตำแหน่งที่จะได้ ยี่สิบ บาทท่านต้องอยู่ตำแหน่ง สี่ร้อย คะแนนส่วนตัวสมมุติมีการแจงยอดผ่านรหัส วี ไอ พี ของท่านเช่นอย่างเงี้ยซ้ายร้อยขวาร้อยก็รับไป สองร้อย บาทเพราะคะแนนละหนึ่งบาทซ้ายพันขวาพันท่านได้ละ สองพัน บาทซ้ายหมื่นขวาหมื่นท่านได้ละ สองหมื่น บาทและบริษัทยังมีโบนัสพิเศษใครก็ตามที่มีการแจงยอดผ่านรหัส วี ไอ พี ของตัวเองนะครับครบถึง สองหมื่น บาทบริษัทจะแถมให้อีก หนึ่งหมื่น บาทแต่คนที่จะได้ข้อนี้คุณสมบัติส่วนตัวต้องเป็น สี่ร้อย คะแนนนะครับ สี่ร้อย คะแนนฉะนั้นวันนี้การจะเป็นรหัสที่ท่านจะได้ สี่ร้อย คะแนนท่านอาจจะเป็นในครั้งเดียวก็เลย ยี่สิบ ขวดหรือท่านจะสะสมได้ทั้งนั้นบริษัทไม่ให้ท่านทำยากและที่สำคัญที่สุด บริษัทอื่นๆเมื่อเอาคะแนนมาจับคู่จ่ายจ่ายโบนัสแล้วคะแนนก็จะล้างทิ้งเลย แต่บริษัทของเราสามารถเอาคะแนนเหล่านั้นเก็บมาสะสมเพื่อให้ท่านได้ขึ้นตำแหน่งอย่างเช่นถ้าคะแนนสะสมมีซ้าย สามหมื่น มีขวา สามหมื่น ไม่มีกำหนดเวลาอย่างนี้ท่านขึ้นตำแหน่งทันทีเราเรียกตำแหน่งนี้ว่าไข่มุกบริษัทก็จะตัดเสื้อให้ท่านหนึ่งตัวเนี่ยฮะสวยงามมากแล้วก็จะให้เงินเดือนท่านอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอให้ท่านขึ้นไข่มุกโดยการสะสมคะแนนด้านซ้ายและด้านขวานะฮะคะแนนที่เกิดจากการจับคู่จ่ายเอามาสะสมขึ้นคะแนนและที่สำคัญก็คือได้เงินเดือนตลอดไปเดือนละหมื่น อ้าวอยากได้มากกว่าก็ทำคุณสมบัติเพิ่มขึ้นสะสมคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น ด้านซ้าย ห้าหมื่น ด้านขวาก็จะตัดเสื้อให้หนึ่งตัวแล้วก็จะมีเงินเดือนให้เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่ หมื่นห้าพัน บาท เราเรียกว่าค่าบริหารรายเดือน เพื่อความมั่นคงและมั่นคงนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งต่อไปมีคะแนนสะสมซ้ายแสนคะแนนขวาแสนคะแนน เราเรียกว่าตำแหน่งไพลิน จะมีเงินบริหารรายเดือนให้ถึงเดือนละ สองหมื่น บาท และตำแหน่งทับทิมซ้าย สองแสน ขวา สองแสน รับ ค่าบริหารรายเดือนไปเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ตำแหน่งมรกตซ้าย สี่แสน ขวา สี่แสน รับนะฮะบริหารรายเดือนไป ห้าหมื่น บาท และตำแหน่งสุดท้ายของบริษัทเราเรียกว่าตำแหน่งเพชร หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่าตำแหน่ง diamond ทุกคนมีเป้าหมายสูงสุดก็คืออยู่ที่ diamond อยู่ที่เพชร ก็คือคะแนน แปดแสน ด้านซ้ายคะแนน แปดแสน ด้านขวา รับค่าบริหารรายเดือนไปเดือนละ หนึ่งแสน บาท และที่สำคัญก็คือทุกตำแหน่งบอกแล้วว่าตัดสูทให้ฟรีนะครับ และที่สำคัญก็คือเสียชีวิตทุกกรณีบริษัทจ่ายให้ ห้า เท่าของเงินเดือนนะครับ และที่สำคัญที่สุดบริษัทเราไม่มีการรักษายอด ไม่ต้องมีการซื้อซ้ำหรือรักษายอด และถึงจะรับโบนัสเราให้ท่านได้ตลอดแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้บริษัท ได้จัดงานนะฮะ Top of the Winner ได้แจกตั๋วเครื่องบิน ได้มอบเสื้อสูทให้เป็นรางวัลกับเกียรติยศกับคนที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะครับเนี่ยครับได้จัดงานขึ้น ครั้งสุดท้ายเราจัดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่บริษัทของเรานะครับได้มีการเนี่ยผ่านโปรโมชั่นแล้วบอกแล้วถ้าใครชอบเที่ยวฟังอย่ากระพริบตา เพราะตอนนี้คนที่ผ่านโปรโมชั่นแล้วไปถึง สองสาม ประเทศนะฮะในตอนนี้เขากำลังจะไปรัสเซียกันในเดือนมีนาคมนี้ บางกลุ่มนะฮะเกือบเกือบประมาณอีกร้อยกว่าท่านไปที่เซี่ยงไฮ้ฉะนั้นเรามีการท่องเที่ยวอยู่สองทริปในในในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับปีหนึ่งเราบอกแล้ววินเนอร์เราพาเที่ยวถึงแปดประเทศฉะนั้นวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีค่าบริหารรายเดือน มีค่าบริหารรายวัน ฉะนั้นบริษัทวินเนอร์ให้ท่านมากจริงๆ ผมเข้ามาทำธุรกิจกับบริษัทวินเนอร์ใช้เวลาเพียง ห้า เดือนกับ สิบ วัน ขึ้นตำแหน่งถึงมรกตซึ่งมีรายได้ตอนนั้นผมจำไม่ผิดไม่เพี้ยนว่าเมื่อปี ห้าสิบ แปด เดือนผมมีสร้างรายได้สร้างความมั่นคงในชีวิตก็คือรายได้ถึง เจ็ด ล้านบาทฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้วินเนอร์ให้ได้มากกว่าที่ท่านคิดนะครับประสบความสำเร็จและสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ประสบความสำเร็จคนเดียวเราต้องสร้างให้ทีมงานให้คนเขาประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเรานะครับนี่คือทีมงานที่เราสร้างให้เกิดประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายนี่คือรางวัลกับชีวิตทุกคนมีความฝันเมื่อสำเร็จสุขภาพดีรายได้ที่ดีก็อยากจะมีรถสวยๆสักคันหนึ่งอยากจะมีบ้านสวยๆเป็นที่อบอุ่นทำให้ครอบครัวทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับเนี่ยฮะฉะนั้นวันนี้เอาประกาศโปรโมชั่นท่องเที่ยวตอนนี้ซะเลยนะฮะปัจจุบันเพียงแต่ท่านทำคุณวุฒิทำคุณสมบัติง่ายๆนะครับอย่างเช่น เราเริ่มโปรโมชั่นกันตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงวันที่สามสิบมิถุนายนเราใช้เวลาทำคุณสมบัติทำคุณวุฒิสี่เดือนเพียงแต่ท่านเข้ามาทำงานกับบริษัทวินเนอร์ดื่มผลิตภัณฑ์เอโดซีใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วท่านรับโบนัสไป สามหมื่นห้าพัน บาทในช่วงเวลาสี่เดือนเต็มๆนะครับท่านได้ตั๋วไปสิงคโปร์หนึ่งใบทันที ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าท่านทำได้มากกว่านั้น ท่านเกิดสะสมโบนัสในช่วงสี่เดือนได้ถึง เจ็ดหมื่น บาทท่านได้เที่ยวฝรั่งเศสได้ไปกรุงปารีสทันทีหนึ่งใบซึ่งเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันประมาณเดือนสิงหาถึงเดือนกันยาประมาณนั้นฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเป็นวันเริ่มต้นของการทำโปรโมชั่นท่องเที่ยวอย่าลืมนะฮะเข้ามาร่วมกับธุรกิจวินเนอร์แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะครับบอกแล้วคุณยายบอกว่าไม่ได้แล้วช้าไม่ได้วันนี้วันที่หนึ่งแล้วต้องรีบนะฮะต้องรีบใช้ดีแล้วบอกต่อสะพายย่ามเลยข้างในพกเอโดซีเป็นเป็นถุงเลยฮะเตรียม เตรียมที่จะไปบอกต่อนะครับใช้ดีแล้วบอกต่อเท่านี้เองธุรกิจเกลือคมแล้วทำซ้ำๆทำง่ายๆทำเหมือนเดิมก็ประสบความสำเร็จอยากประสบความสำเร็จกับ วินเนอร์ท่านทำง่ายๆแค่สี่ข้อเท่านั้นข้อที่หนึ่ง สมัครและซื้อสินค้าใช้อย่าได้ไปบอกกับคนอื่นโดยตัวเองยังไม่ได้ใช้ตัวเองยังไม่ได้ทานไม่ได้กินเลยโกหกไม่ได้ ซื้อใช้ก่อนนะครับกินดีมีความรู้สึกที่ดีจึงไปบอกคนที่เรารักคนที่เราชอบคนที่เราห่วงเขาอยากให้เขามีสุขภาพดีไปบอกเขาเสียและอยากจะสำเร็จง่ายๆท่าน แนะนำคนสักสองคนได้ไหมหวังดีกับเขาไปแนะนำเขาสักสองคนเท่านี้เองแล้วก็ช่วยให้สองคนนี้เขาประสบความสำเร็จเหมือนกับเรานะครับช่วยให้สองคนนี้เขาไปแนะนำคนอื่นและข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ยากที่สุดท่านต้องเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของท่านไปกดเงินใช้นะเพราะเราจ่ายเป็นทั้งรายวันเราจ่ายเป็นทั้งรายเดือนให้ท่านนะครับฉะนั้นวันนี้ก็คงจะ ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ท่านมีโอกาสมานั่งฟังเรื่องราวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพโดยรวมเป็นนวัตกรรมใหม่ของเรานี่เป็นสินค้าเทคโนโลยีเป็นสินค้าแห่งอนาคตจริงๆฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่กับวินเนอร์นะครับร่วมกันดูแลสุขภาพตัวเองและดูแลสุขภาพคนที่รักท่านเป็นเศรษฐีแน่นอนครับสวัสดีครับ